หมดแล้วขึ้นแล้ว
ต้องบอกเขานำงานอะไร คุณได้แต่เออ ก็บอกปุ๊บเออเดี๋ยวแต่ยุ่นก็บอกเออตะลนบวชอะไรไม่ได้ปุ๊บแต่ก็ตะบัดได้มาตัว
วันนี้มันเข้า YouTube หมด
อืม
บวชบวชบวชท่านไหนบอก
ไล่สด ก็บอกว่าไล่สดแม่เฮือ
โอ้ย ลืมโมจะต่อยมาแล้ว
เอาก็ บ่เฮ็ดบ่เป็น
แน่ มองลุงที่กดโพสแหม่ ลุงกดบอกไล่สดแหม่ อันนี้ถ่ายวิดีโอสิตัวนั้น
มีคน คนมือมือมือน่ะเมียนเป็นเมียน
คุณแม่น่ากำลังเลิงใหม่
แม่นว่าต้องถ่ายวิดีโอเนาะ
เอา ได้เลยเราต้องฟีเจอริง
อีกเกือบว่า
จะรู้กันมามันมารู้มาพอทางที่มัน
อ่าอันนี้มันอยู่นี่เองตามหามาหลายปีแล้วจิ
โอ้อันนี้คนติดตาม ตามหามันมาโดนแล้ว
ต้องบอกเขานำ
จอนนี่โซโล่เลย จอนนี่ว้าว
ครับ สวัสดีครับหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ก็ งาน หลวง
ตัวท้ายบอลกี่ผม
นรุณนะครับ
เออเดี๋ยวไปนู่นก็ไม่มดไทยอ่ะ
ของช่องมีนา
หน่อยแต่ท้ายผมนุ่งก็จับ
นะครับวันนี้ก็ขอให้
ใส่จับภาพเดียว
เออก็ไม่มด
ท่านติดตามมานะครับ ซึ่งท่านจะบวชในวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ
ทางนี้เนาะ
วันนี้ก็แกกำลังนั่งฟัง อของ
บอกหน้าหน้า
เพลงในบวชในการบวชนะครับ นะครับขอขอบคุณหนึ่งท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ก็ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาว่าพรุ่งนี้ก็ท่านจะจะบวชแล้วนะครับ คือแทนมีนาที่เสียชีวิตลงไปนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ทำพิธีนะครับคืนนี้นะครับ มีญาติพี่น้องของเรานะครับมาช่วยเหลือนะครับ
แหน่
นะครับ
ที่คนเวียนลุง
นะครับก็ดี นะครับซึ่ง มาช่วยงานของเรานะครับมีลูกหลานและพี่น้องทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาจะช่วยวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับทุกท่านทั้งสามท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมนะครับวันนี้ก็จากช่องคุณยายทองพูนนะครับซึ่ง จะมาช่วยเหลือ อ่า นรุนของเรานะครับที่ จะทำพิธีการบวชทดแทนนะครับของช่องมีนานะครับ ของมีนานะครับจมจุ้นของเรานะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ท่านเข้ามาชมนะครับในนี้ท่านแม่แม่ท่านใดสนใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเข้ามาได้เลยนะครับเพื่อได้อ่านได้ผ่าน ในวันในวันพรุ่งนี้นะครับเพื่อท่านใดท่านแม่ท่านใดที่จะช่วยเหลือการทำบุญ นรุนของเรานะครับนะครับที่จะไปบวชทดแทนของน้องมีนาเองนะครับซึ่ง จะ มีญาติพี่น้องมาทุกท่านเลยนะครับซึ่งจะมาช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวนี้แกก็กำลังนั่งอยู่นะครับ เพื่อเป็นฟัง ครับก็นั่งฟังเพลงนะครับ เพื่อต้องทำใจการบวชนะครับ ไม่ใช่ ง่ายๆนะครับ บวชนะครับ ซึ่งต้องตัดสินใจเชื่อตัวเองว่าจะบวชทดแทนของน้องมีนาของเรานะครับ วันนี้ช่องทองพูนกำลัง ถ่ายทอดสดดูนะครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ท่านแม่ท่านใดเข้ามาก็กรุณา กรุณาเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะครับ เป็นชื่อก็ได้อะไรก็ได้ครับ ก็แล้วแต่นะครับ เข้ามาได้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ทีนี้ก็ลูกหลาน พี่น้องเราก็พร้อมใจที่จะช่วยเหลือนะครับ นะครับทำบุญการบวชก็รู้สึกว่าจะทดแทนของน้องมีนาที่เสียชีวิตลงไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ครับ มีญาติพี่น้องเข้ามานะครับ วันนี้ก็ เป็นคนบวชก็คือ ณรุณนะครับ ครับนี่นะครับท่านเป็นคนบวชนะครับ ท่านณรุณของเรานะครับ เพื่อบวชทดแทนของน้องมีนานะครับ ซึ่งวันนี้ก็ดีใจ เข้ามาทั้งสองสามท่านมานะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่องของ ยายทองพูนนะครับก็เป็นญาติตัวเองนะครับ ก็เลยมาประกอบการกำลังเปิดฟังเสียงดนตรีนะครับ ทำนองการบวชของไวยพจน์เพชรสุพรรณนะครับก็วันนี้ก็แกก็ดีใจมากๆนะครับพี่น้องได้มาชุ่มชื่นมาให้เป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับ ขอขอบคุณแม่มากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ อ๋อ กับท่านแม่ท่านใดเข้ามาอีกแล้วสองท่านนะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามานะครับ ครับก็พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงเนาะ นะครับพรุ่งนี้ท่านจะพรุ่งนี้ก็เริ่มโกนหัวนะครับโกนหัวก็ระยะ ท่านพระท่านจะทัน เพลเสร็จ ณรุณก็จะก็จะไปบวชช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับ นะครับ
เช้า
นะครับ
คนหัวสู่ขวัญแต่เช้า
อ๋อครับเออเขาว่าโกนหัวแต่เช้าแล้วครับต้องขอขอบคุณมากๆเลย คอมเมนต์กันมาได้เลยท่านแม่ท่านใดจะช่วยอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับการบวชของณรุณนะครับเจ้าของมีนานะครับที่เสียชีวิตลงไป เพื่อจะทดแทนนะครับ ครับเพื่อจะทดแทนที่น้องมีนาได้ไม่ได้อยู่แล้วก็เลยจะอยากจะบวช ที่บนบานกันไว้นะครับ ก็จะใจใช้สิทธิ์ใช้แรงเมตตาของแม่ๆทุกท่านนะครับที่ท่านแม่ท่านใดก็เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาได้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับจะทำบุญกุศล การบวชก็คือเป็นงานใหญ่นะครับบวชนะครับเป็นงานที่เป็นกุศลอย่างมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้คุณตานะครับคุณตาเจ้าของพ่อควานของคุณยายทองพูนคุยเองนะครับ
ถึงหน้าบวชพระแล้วพี่จ๋า
ก็เป็นช่องของคุณตาเองนะครับ ครับก็ฟังเสียงนะครับฟังเสียงนี่เพราะมากเลยนะครับน่าลึกซึ้งน้ำใจเลยนะครับ
เตรียม นะแก้วตาของน้อ
ครับเข้ามาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
งคนดี บวชเรียนเสียก่อนแทนคุณบิดรมารดา
ท่านแม่ท่านใดก็เข้ามาก็จะได้บอกว่า เอ่อจะได้
พี่
มีหมายเลขบัญช
บวชเรียนีตาม
จะด้วยอนุโมทนาเท่าไหร่คนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับก็ขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ท่องเที่ยวไป
วันนี้ก็ มีญาติญาติพี่น้องเข้ามานะครับนี่ซึ่ง
หน้าบวชพระแล้ว
ผมจะ ไลฟ์สดให้ดูเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
พี่คอยทำใจ
วันนี้ก็มีญาติพี่น้องก็ได้ทำขนมนมเนยนะครับมีของบงของหวานเพื่อจะจะไปทำพิธี
อย่าให้ เลื่อนลอย น้องจะ คอยรับขวัญดวงใจ
ในงานบวชนะครับ
บวชเสีย
ของน้าลุนนะครับเป็นพ่อควานของมีนาเองนะครับ
ที่บุญมากมีกุศลยิ่งใหญ่
วันนี้คุณตาก็จะได้มาพูดคุยให้แม่ๆทุกท่านที่ได้
ไม่มีใครผ่านเลยไป
รับชมรับทราบนะครับ
ประเพณีไทยต้องบวชเรียนทุกคน
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ
อย่ามัวหวง
อ่ะท่านแม่ท่านใดเข้ามาก็โปรด
เลยคน
<coughs> อนุโมทนาได้นะครับกดละเท่าไหร่ก็ได้นะครับเข้ามาได้เลยนะครับ
รอรับที่บวชแล้วคนดีคงได้
เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะบอกหมายเลขบัญชีคุณตาก็จะจัดให้
สุขล้น จะรับ
กับ น้องตัวเองนะครับเพื่อจะ
เมื่อพี่เป็นพระสวดมนต์
ได้บวช ทดแทนของน้องมีนาเองนะครับที่ได้เสียชีวิตลงไปที่ไม่กี่เดือนนะครับ
ขอ และกุศล
ก็ขอขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับ
น้อมนำดล เรามาร่วมใจ
เข้ามาได้นะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ครับ
ขอให้
คอมเมนต์เข้ามาได้เลยมาพูดคุยกันได้ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ
พี่บวชดัง ทำใจจิตให้
ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับผม
มั่นคง เหลือแต่องค์พระรัตนตรัย
โอ้มันเมียน
สำรวมในจิต อย่าคิด
มันเมียนจึงกล้อง
พะวงเรื่องความรักใคร
จ้วงบอกว่า
อย่ามัวนึกถึงใครใคร หากห้ามใจให้ไกลบ่วงมา
เอายืดใจ ยืดใจไปเวงเลยพวกพวก
เมื่อพี่ได้บวชพระแล้วเมื่อไร กายใจจิตก็ผ่องใส นึกสิ่งใดคงสมใจพลัน เรื่องความรักใค ไม่มีอะไร มาขวางกัน สุขใจหายห่วงผูกพัน เมื่อพี่นั้นบวชเรียนแล้ว
คนกี่ คนกี่กี่วิตั้งหลายนอนมาเนี่ย
ฮะ
ตั้งหลายนอนมาดิ
น่ะ เลยนอนบ้าน รับอยู่ไหม อันนี้ข้าลายนอนนี่มือวะดะวะ ดะวะ ดะเนี่ยถึงกลอง ดะละกดลือ
โอ้ไม่โจรมัวลงก็ดื้อเลยโอ้นี่ไปยืดบ้านเนาะอ๋อ
อยู่ดีๆ ความหักมีอันเป็นไป โอ้ยมาส
ครับ ขอขอบคุณมากเลยเดี๋ยวนี้กำลังตั้งกล้องอยู่นะครับ <laughs> เมื่อกี้ก็เลย
พี่น้องทั้งหลาย เราจะวนรอบโบสถ์แล้ว พวกเราจัดขบวนกันหน่อยเอาหัวโตนำหน้ากลองยาวตามหลังทิศอินทิศอ้นแม่สนแม่สี
ครับ
เอาสาวๆมาพวกหน้าตาดีๆเดินเรียงแถวให้สวยหน่อย
ครับสวัสดีครับหนึ่งท่านนะครับสวัสดีครับที่เข้ามานะครับ
เอาเจ้าอ๋อยเสียงแดงโผล่สิเจ้าอ๋อย
วันนี้ผมตั้งกล้องได้แล้วนะครับ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับท่านใดที่จะโมทนาได้ก็โอเคได้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ว่าดวง ว่าไรกอยโน่ล่ะมือ ตุยจาน
ไวมาตุ แล้วโต๊ะคุยตลอดโต๊ะตลกโต๊ะคุยแต่ โต๊ะคุยมวย
โต๊ะนะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับแม่ครับท่านแม่ท่านใดท่านพ่อท่านแม่ท่านใดท่านที่เข้าใจที่ครับวันนี้ก็ได้ชดเชยนะครับได้ชดเชยจากน้องมีนาได้เสียชีวิตลงจะได้ทำบุญต่อนะครับเพื่อจะไปบวชทดแทน นะครับ
ไหลไหล
วันนี้คนบวชกำลังนอน เออตะพอก็ สู่ขวัญนนะครับ เพื่อให้พ่อนาคเขาจะ ไป บวชในวัดเดี๋ยวก็จะไลฟ์สดต่อนะครับ
สาวรำที่พวกเรารำได้รำได้
เดี๋ยวจะพูดคุยเป็นระยะระยะนะครับต่อไปนะครับ วันนี้ท่านแม่ท่านใดยังไม่เข้าใจนะครับก็ขอขอขอเข้าคอมเมนต์กันมาได้นะครับ
โลกนี้ไม่มีอะไรแน่ ผันแปรเรื่อยไป ลำบากยากใจไม่วายเว้นวัน อีกที่หาที่สงบใจ บวชให้พ่อแม่ให้แด่ผู้มีพระคุณที่ป้านาอาทำบุญ ขอขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ไกล บวชพึ่งพระไตรเพื่อความสุขล้ำ
ฮัลโหลฮัลโหล
บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ท่องสวดมนต์ไปให้บุญคลอกงาม ที่ถ้าสบายดีขอบวชประจำ แม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อเลย
มันกดคาราโอเกะ
เมียน
ฮะ
เมียน
ทำไม
เอาไว้พ้นอันนี้เมียน
จะได้ทำเมียน เมียนหมด ยายรู้ เยอะ
โทรศัพท์ก็โทรศัพท์
เมียนหมดโอ้ย
โทรศัพท์ก็นะ
เออเราโมยคนอยู่เราหมด
หมดแม็ก
นี่
บวช
แล้วเริ่มจอไลฟ์สดก็มา เดี๋ยวพักก่อนนะครับขอบคุณครับแม่ๆเดี๋ยว อีกระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะ มาอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ ขอปิดโอกาสก่อนนะครับเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เนาะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม <laughs> เฮ้ยตลอด โอ้กี่โจรโบแล้วคือ